ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมาทางนี้แล้วไปดูคลิปหลอนหน่อยดีกว่าฮะเพราะว่าตอนนี้กำลังกระฉ่อนอยู่ใน TikTok นะครับเขาบอกว่าปกติเวลาคนเห็นผีมักจะเห็นท่อนบนไม่เห็นขาแต่คลิปนี้เห็นแต่ขาไม่เห็นด้านบนครับไปดูคลิปกันหน่อยครับ ในวงกลมแดงๆครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ เออมีคนเดินอยู่แต่ไม่เห็นด้านบนน่ะ
เห็นแต่ขา
เห็นแต่ท่อนขาเท่านั้น
แล้วมันชัดด้วยเนาะ
แล้วดันเป็นคลิปอุบัติเหตุด้วย
อุ้ย
เออเนี่ยเดินออกมาตรงนั้นน่ะ
เนี่ยเขาเดินออกมาจากไหน
ว้าย
คนบอกว่าขนลุกไปหมดเลยคืออะไร
อืม
ทำไมถึงมีแค่ท่อนล่างแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับด้วยความที่เป็นกล้องวงจรปิดอะเวลามันเดินไปทุกวินาทีเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยตัดข้อสังเกตเรื่องคลิปตัดต่อไปเลย
อืม
เพราะมันเรียงวินาทีไปเลยครับ รถกระบะคันนึงขับมาด้วยความเร็วแล้วปรากฏว่าพลิกคว่ำเราให้ดูภาพตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ
มาเร็วแล้วเสียหลัก
อืม
ชนรถที่จอดอยู่แล้วพลิกคว่ำหลังจากนั้นมีคนคนหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
เดินออกมาจากบริเวณข้างๆรถกระบะ แต่ให้สังเกตคือไม่มีท่อนบนครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนนทนาครนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเนี่ยฮะเดินออกมาแล้วจากมุมภาพด้านโน้น
อืม
คนบอกขนลุกไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ตอนนี้คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ใน TikTok นะครับคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะครับ บอกว่าหลอนนะ
อืม
ทำไมเห็นภาพแบบนี้ในกล้องวงจรปิดนะต้องย้ำว่ามาจากกล้องวงจรปิด
เวลาเดินปกติ
ใช่ครับ หลายคนตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ้ยเป็นคนนี่แหละอย่าคิดอะไรมากเลยสังเกตดีๆสิเขามีเงานะ
อ๋อ
เพราะหลายคนเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นภูตผีวิญญาณอะไรแบบนี้เขาจะไม่มีเงา
เหรอ
อืม
อืม
งานนี้เขาบอกว่ามีเงา แล้วก็พยายามจะมองในแง่ดีบอกว่ากล้องมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่า
การหักเหของแสงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหตุผลนี้ก็มา แต่มันชัดมากเลยนะว่าด้านบนไม่มี
มันสยองอะเนาะ
คุณผู้
เห็นแล้ว
อืม
ชมคิดว่ายังไงพิมพ์เข้ามาได้นะฮะ
มันแบบ
เป็นหนึ่งคลิปที่เห็นแล้วก็พยายามจะหาความคิดที่แตกต่าง
ค่ะ
ยังหาไม่ได้ <laughs> เออแต่นานๆทีจะมานะที่แบบปกติเราเป็นคนไม่เชื่ออะไรสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
เออ
อันนี้คลิปที่ 2นะคลิปก่อนที่เดินทะลุประตู
อืม
เออใช่ใช่
เออ
อันนั้นยังแปลกใจอยู่เหมือนกัน
อันนั้นจับผิดยังไม่ได้เลยนะคะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง